โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาแจก add-on ซอมบี้กัน ซึ่งดูชุดของผมสิโคตรเฟี้ยวดูสิกูเป็นตำรวจ นี่ตั้งโล่เดินเข้าปะทะซอมบี้เช็ดเข้โคตรเท่และดูลูกซองสิแด่นี่โล่ก็ยังโป้ง โอเคเดี๋ยวมารีวิวกันเลยนะครับ นี่คือลูกซอง ลูกซองศักดิ์สิทธิ์ไปเลย ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับ ผมรีวิวไม่หมดหรอกนะครับ พอดีมันเยอะมาก ผมจะยกมาแค่อันที่พอรีวิวได้นะ นี่คือหมวกนะครับ ก็จะมีอยู่เยอะมาก ก็คือมันเป็นเสื้อผ้าแหละ ส่วนชุดเกราะก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ส่วนเสื้อผ้ากางเกงก็จะมีอยู่นี่ยาวปื้ดเลยนะครับ ส่วนรองเท้าก็คือจะเปลี่ยนเป็นกางเกงเนาะก็จะเยอะเหมือนกัน ส่วนเรื่องของปืนดูสิแม่งอย่างเยอะอาวุธก็คือแบบเยอะมาก ส่วนถ้าใครลงถูกนะ มันจะมีหลอดน้ำขึ้นอยู่ฝั่งทางปุ่มกระโดดเนาะเสือแล้วก็มาตรงเตียงนะครับ ตรงนี้ก็จะมีของก็คือพวกอาวุธอะไรนะ อุปกรณ์พยาบาล ส่วนเรื่องอาหารก็คือ ดูนี่สิ อย่างเยอะเลย นี่คือผมรีวิวไม่หมดหรอกนะ เฮ้ยเดี๋ยว จะมืดแล้วเหรอ เอาใหม่สิ โอเคนะครับ ก็มันจะมีอยู่เยอะมาก ใช่ แล้วก็จะมีต้นไม้ใหม่ก็คือเจ้าต้นนี้ที่มันไม่ต้นใหม่หรอก แต่มันเกิดในทะเลทรายเนาะ แล้วก็จะมีพวกสิ่งปลูกสร้างนะครับ ก็อยู่ไหนว่าสิ่งปลูกสร้าง อันนี้ไม่ใช่สิ่งปลูกสร้าง นี่สิ่งปลูกสร้าง นี่นะครับ สิ่งปลูกสร้าง อันนี้ก็จะเป็นไออะไรนะ บ้าน นี่ก็จะมีของบ้านทุกหลังก็จะมีของเหมือนกันหมดเลยนะครับเอาเชียลงสิ นี่นะครับ บ้านทุกบ้านก็จะมีของมีทรัพยากรมีทีวีอะไรแบบนี้ ซึ่งกล่องนี้จะเป็นกล่องสุ่มของเด้อส่วนใหญ่มันจะเกลือ เพราะมันไม่มี ก็จะมีบ้านพวกแบบนี้อยู่นะครับ ตามแหล่งตามพื้นที่เลยเพียบภาพ มีทั้งประภาคารแล้วก็อื่นๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรีวิวพวกของกันดีกว่าเนาะใช่แล้วครับ มันมีหมอกด้วยนะ นี่เห็นไหมเนี่ยหมอกก็คือหมอก และเวลาขอบอกก่อนนะครับ เวลาคุณตกเนี่ย มันก็จะทำให้คุณติดสถานะขาหักนะครับ นี่ข้างหลังก็มีอีกบ้านหนึ่งนี่ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ สถานะขาหัก นี่ครับ เดี๋ยวเวลาคุณตกสูงนะเอ๊ะอันนี้ไม่สูงพอเหรอใช่นะ แล้วเวลาวิ่งเนี่ยมันจะมีหลอดสายฟ้าขึ้นด้วยนะครับ นี่ก็คือตัวที่จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น และไม่เสียหลอดอาหารนะครับ แต่เราจะเสียหลอดสีฟ้าหลอดสีเหลืองเอง นะครับซึ่งเมื่อกี้เหมือนมันจะสูงไม่พอว่ะ สถานะขาหักเลยไม่มาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมพาขึ้นไปบ้านนี้ก็แล้วกันนะเพื่อสาธิตว่ามันขาหักยังไงทำไมพอเล่นบ้านนี้กูไม่เจอเลยว่า ไหนขอสำรวจหน่อยสิก็จะมีเหมือนกันทุกบ้านนี่คือของทรัพยากร ก็จะขึ้นไปได้ด้วย กดคลิก ก็เกลือนะครับผมบอกแล้วไอ้นี่แม่งเกลือ มีทางขึ้นไปไหม มันต้องมีสิ ไม่มีอ่ะ แย่ ปกติทุกบ้านมันจะมีให้ขึ้นไปหลังคานะ งั้นก็สูงประมาณนี้น่าจะยังไม่ งั้นเดี๋ยวทุกคนก็ไปลองกันเอาเองนะครับสถานะขาหักก็คือ ไอเดินช้า6ก็คืออะไรนะสักอย่างอะแต่ลองตกจากที่สูงๆดูสิแล้วคุณจะรู้เลย กระโดด ปิ้ว ไม่ตกว่ะช่างมันเถอะก็อยากรู้ก็ไปหาลองเองนะครับพอดีมันไม่มีที่สูงพอนะ สถานะขาหักก็คือเหมือนที่คุณโดน skeleton น้ำแข็งยิงอ่ะก็คือ slow สักอย่างอ่ะ เป็นสถานะลูกตุ้มเดี๋ยวเรามารีวิวของกันเลยดีกว่าซึ่งสิ่งแรกที่ผมจะรีวิวก็คือ ไข่ของพวกซอมบี้นะครับก็ มันจะมีบางตัวจะตีเป็นติดสถานะที่แตกต่างกันนะครับ ส่วนสถานะที่อันตรายที่สุดสำหรับผมก็คือสถานะหิวข้าวก็คือเหมือนที่เรากินเนื้อซอมบี้เข้าไปเนาะมันก็จะ ทำให้เราติดสถานะ นี่คือตัวแรก ก็คือซอมบี้ทหาร นะครับ ใช่ซอมบี้ทหาร เกิดทีแม่งเกิดเยอะนะเนี่ย ส่วนต่อไปก็จะเป็นซอมบี้กัมมันตภาพรังสีบอกเลยว่าโดนตีทีคือ แม่งล่อ หลอดอาหารไปนะครับก็คือตัวเหมือนโดนซอมบี้ทะเลทรายตีอ่ะส่วนตัวนี้ก็เป็นซอมบี้ธรรมดานะครับ บางตัวตี2ทีก็ตายนี่คืออะไร สปาวสเวลเลอร์เกิล ไม่ติดอ่ะงั้นก็ตัวนี้คงไม่เห็นตัวนี้ก็คือรถที่เราสามารถขี่ได้นะครับก็ แมน ก็คือมันขี่ได้แล้ว ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ซอมบี้ กัมมันตภาพรังสีเยอะ ไอตัวนี้ก็เป็นซอมบี้หมอนะครับ ก็จะมีเยอะแหละบางตัวติดตีติดสถานะนะครับก็ระวังด้วยอุ้ยรถ สามารถขี่ได้ด้วย แมน เดี๋ยวมันสามารถเก็บของได้ด้วยเหรอ ไม่รู้แหละ ก็ต่อไปก็จะเป็น เฮ้ยซอมบี้ในพลนี่หว่าเช็ดเข้ สงสัยมันจะเยอะไปหน่อยแล้ว ก็โอเคนะเวลาเจ้าพวกซอมบี้ไอ้พวกนี้ตายมันจะตายเป็นศพแบบนี้นะครับ ก็ศพมันสามารถลอยน้ำได้ดูจากไอ้พวกนี้นะครับผมก็ จะประมาณนี้นะสำหรับพวกซอมบี้ก็ขอทับคิวสักที เจ๋ โอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับเจ้าพวกซอมบี้ซึ่งมันมีหลายตัวมากเลยความสามารถก็แตกต่างกันนะครับก็ ขอรีวิวเจ้าพวกซอมบี้แค่นี้นะครับเดี๋ยวอยากรู้อะไรมากก็ลองดูเองนะ มานะเรามารีวิวส่วนของอาวุธกันสักหน่อยแล้วกันนะ ส่วนของพวกอาวุธก็คือเจ้าพวกเดี๋ยวใครแหละ ลองสักที เจ๋ นี่มันรถนี่หว่า โอเคนะครับก็ส่วนของเจ้าพวกอาวุธผมจะรีวิวแค่ บางปืนนะครับก็ เราไม่จำเป็นต้องอะไรมากหรอกเนาะพวกเรื่องปืนเพราะไงพวกคุณก็รู้อยู่แล้วส่วนกระสุนนะครับก็ผมไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนแต่ผมรู้เลยลูกซองก็คือมันจะเป็นพวกแบบนี้ไม่รู้แหละส่วนวิธีการใส่กระสุนนะครับก็เดี๋ยวขอ ตั้งคอมมานด์ใหม่อีกรอบ โอเคนะครับสำหรับวิธีการใส่กระสุนก็คือถ้าเรากระสุนหมดแล้วเรามีกระสุนอยู่ในตัว เอ้ยลืมปรับโหมดนี่หว่า โอเคนะครับสำหรับวิธีการใส่กระสุนก็คือถ้ากระสุนเราหมดนะครับมันจะใส่กระสุนให้เราอัตโนมัติเลยนี่เห็นไหมนี่ ใส่เลยนะครับส่วนกระสุนลูกซอง โอ้บอกเลยถ้าใส่กระสุนแม่งโคตรเทพเอ้โคตร เท่อะดู นี่ โอเคนะสำหรับการรีวิวปืนก็มีอยู่แค่ประมาณนี้แหละเนาะ เดี๋ยวขอลองปืนอื่นด้วยดีกว่า อ๋อใช่นะครับเวลาเรากดย่อมันจะเป็นการเล็งนะครับแบบนี้โป่ง นี่ เวลาเราย่อก็จะเป็นการเล็งแบบนี้นะครับ ส่วนมาเดี๋ยวเรามาเรื่องของปฐมพยาบาลกันก่อนเลยนะครับ ก็เจ้านี่ ทำอะไรไป อันนี้มันเวลาเราเปิดนะครับมันก็จะสุ่มของให้เรา และเวลาเราจะกินน้ำก็แค่ นี่ แค่นี้ก็ได้น้ำแล้วไหนลองมันได้น้ำจากตรงนี้ไหมวะ เหมือนน้ำมันจะไม่สามารถตักได้นะ ก็น้ำเราสามารถหาได้จากการกินแอปเปิล นะครับกินอาหารจะเป็นการเพิ่มหลอดสีหลอดสายฟ้าตรงนี้นะครับก็ ส่วน โอ้โหกูถือปืนแล้วโคตรเท่เลย นี่โป่ง โป่ง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ add-on ของเจ้าตัวนี้ ก็มีใครมีคำถามสงสัยสามารถคอมเมนต์ถามผมมาได้เลยนะครับผมจะตอบให้ส่วนลิงก์ add-on จะอยู่ใต้คำอธิบายนะครับ ผมไม่ได้รีวิวหมดเด้อก็อยากรู้ว่ามันมีอะไรบ้างก็สามารถไปเล่นเอาเองได้นะครับเดี๋ยวทำไมเวลากูวิ่งแล้วตัวมันอนาถจังวะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชม นะครับก็บายมีเพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวเจอกันใหม่การแจก add-on หน้า เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับบาย ก็สำหรับวิธีดาวน์โหลด add-on นี้นะครับ ก็ให้ทุกคนกดเข้าที่ลิงก์ add-on ใต้คำอธิบายที่ผมให้ไปนะครับ ก็ เลื่อนลงไปเลย แต่ระหว่างเลื่อนนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลสำหรับ add-on ตัวนี้นะครับ ก็สามารถอ่านกันได้นะครับ แล้วแต่เลย ซึ่งผมจะเลื่อนลงไปเลยนะครับ ก็ยังไม่ถึงเหรอ นานจัง โอเคนะพอเลื่อนมาถึงแล้ว ให้ทุกคนเนี่ยกดดาวน์โหลดที่ MC Add-on นะส่วน RP กับ BP อันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ของผมเนี่ย ผมโหลดที่ MC Add-on นะครับ ก็กดเข้าไปเลย กดตามลิงก์ที่เขาให้กดกันนะ เสร็จแล้วก็รอนะครับ ส่วนพอมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ให้ เราเนี่ยกดตัวสีฟ้านะครับ กดอ่านข่าว พอเราอ่านข่าวเสร็จเนี่ยเราก็กลับมาหน้านี้นะครับ ก็คือกดย้อนแหละแล้วมันก็กลับมาหน้านี้นะ มันก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็กด ไปเลยนะครับ มันก็จะขึ้นไฟล์ media file เนี่ยให้เราโหลดนะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกดโหลดไปนะครับผม พอโหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะกดเข้าแอป File Explorer นะครับ แล้วก็เข้ามา ตรงนี้จัดเก็บข้อมูลกดดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็จะเจอเจ้าตัวนี้ ก็มันก็จะเป็นไฟล์ที่พร้อมให้เรากดลงเลยนะ ก็กดไปเลย แล้วเราเข้าเกม ก็พอเข้ามาภายในเกมนะครับ เขาเนี่ยจะลงให้เราทั้ง RP และก็ BP เลยนะครับ แต่ของผมเนี่ย ลงไปแล้วมันก็เลยจะขึ้นแบบนี้แทนนะครับ แค่นี้แหละ บาย